สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็จะมา แนะนำครีมเพชรนะคะ คือตัวนี้นะคะครีมเพชรตัวนี้ที่มาแนะนำเพราะว่าตอนนี้มีโปรนะคะครีมเพชรจะช่วยในเรื่องนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าและลำคอเนี่ยเนียนกระชับและที่สำคัญเลยนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องลดริ้วรอยนะคะ มีงานวิจัยรองรับเลยว่าลดริ้วรอยได้ถึง สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคุณผู้ชม ลดทันทีด้วยนะคะ ใช้ต่อเนื่องผิวจะแน่นนะคะ ลดริ้วรอยแล้วก็ผิวเรียบเนียนรูขุมขนกระชับนะคะ น่าจะเด็กลงเด็กลงนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ตอนนี้มีโปรลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมอีก หนึ่ง กระปุกนะคะ แล้วยังมีน้ำปลุกผิวแถมอีก หนึ่ง กระปุกนะคะ แล้วอะไรรู้ไหมคะ แถม gift box อีก หนึ่ง gift box นะคะ มูลค่า สองพัน บาทเลยค่ะ สนใจรีบทักนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ กระปุกเดียวเอาอยู่สำหรับวัย ห้าสิบ จริงๆค่ะ